สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะคะ วันนี้เรามา พาพี่อวบมา วันเกิดน้องชื่นนะคะ เอา มามาช้านะ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ เพราะว่าเรายังติดภารกิจนะพ่อ ไปเส้นประกรรมนะคะ ตั้งสี่ที่นะคะ เราเลยมา เราเลยมาช้านะคะ นี่
ยัง ยัง อยากอยากอยาก โอ้ยจับหน้าหักเลยเลยดิ
โอ้ นี่นะคะ พี่โอเล่มาด้วยนะคะ นี่แม่แม่ นั่งรถมาเลยนะคะ นี่
ครับผม
เอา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 ชายบัว ชายบัว
ไหนน้องชื่นอยู่ไหน โอ้ยนายพูดระวัง นี่นะคะ พี่บัว หนูน้องชื่นนะคะ น้องชื่นเอ้ยน้องชื่น
ตัวจะได้ไงนะครับ
ดูน้องบัวเห็นพี่โอเล่นะคะ
เอาเอาบัวบัวบัวสัมผัสพี่โอเล่แล้ว
เอาละเอาละ
สัมผัสพ่อโอเล่แล้วเอาจับหน่อยค่ะ ขอจับหน่อยเจ้า
ภูมิใจนะครับ ต้าเนี่ยเรือเลย ไอ้ค่อยดิ้นนะ ครับ
โอ้ดูชายบัว
เฮ้
โอ้ โอ้
ไปเจ๊ครับ
เออจับงาหักเด้อหักงาโอเล่เด้อน่ะ
เฮ้ยไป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 อยู่อันทุ่งนั่นจักมือบ่
นี่นะคะจะอวบเราก็ไม่สนใจอะไรนะคะแม่
โอ้ยสูไหวครับสูไหวครับผมถามเลยครับ
นี่นะคะที่มาอยากมาหาสาวๆนี่นะคะ อาหารการกินของ บ้านเจนี่สุดยอดนะคะ เวลาเดินกลับนะคะ ลูกชายเราเหมือนไม่อยากกลับนะคะแม่
เออผู้สาวบ่
มาดูชายบัวนะคะ มาดูชายบัวนะคะ
บัวไม่ได้กลัวเลยนะครับ ไม่สนใจงาใหญ่เลยครับเอาโอเล่จับแล้วโอเล่จับ
โอ้ โห
โอเล่จะหักงา
จัดการคนเลย
เล่บอกอย่านะบัวอย่านะเดี๋ยวหักงาเลยนะ
ดำเลยครับ ดำเลยครับ โอ้ไม่บอก ไปหาหมอแล้วบอก จับจับหน้าหักเลยครับจับหน้าหักเลยเอื้อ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 
บัว
หน้าหักเลยตา
ดูบัวทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกชายเราจะ
พูดแล้วผมเอาไป
ไปหาพี่โอเล่นะคะ
เอาพี่เป๊ปซี่
เดี๋ยวจะไปเดิน
พี่เป๊ปซี่พี่เป๊ปซี่
ไปอยู่ข้างๆพี่
เราไปเจอกันที่งานบ้านอะไรนะเมื่อนั้นอ่ะ
ฮะ
ที่เราไปวัดกัน
ถอยถอยบัว
บ้านบอลเออใช่ใช่เอามามาพ่อเทียบหน่อยสิ โอ้ดูพี่เป๊ปซี่นะคะ พอเล่บอกว่ากินด้วยขอกินหน่อย แบ่งหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> แบ่งเราหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่นะคะ น้องบัวขี้ดื้อนะคะ นี่ โอ้ยดูดูดูแม่แม่ นู่นนะคะ น้องชื่นนะคะ เออเออ เรามาเรามาหลังเขานะคะแม่แม่เรามาหลังเขา นี่นะคะ เดี๋ยวแม่กรพามาดู สาวชื่นนะคะ เจ้าของวันเกิดนะคะ นี่นะคะ เจ้าของวันเกิดนะคะ Happy birthday to you นะน้องชื่น
ข้อต่อแขนนะครับน้องชื่นใจ ยังได้ดีเหรอ
อาควานช้าง Elephant Thailand ประจำที่
ญาติแมน
นี่พี่โอเล่นะคะ
ญาติ
พี่โอเล่
อ่าควานช้าง Elephant Thailand ประจำที่
ควานใช้เลยใช้ในประจำที่ครับ เห็นยังครับประจำที่เห็นยังครับ
ผูกแขนผูกแขนกันผูกแขนกันผูกแขนน้องชื่นใจกัน
ผมเบิกเอ่อเบิกเงินเดือนครับ เห็นเห็นงานอันปีนึงมาเห็นงานสองสองมือครับ
พี่เป๊ปซี่เรามามาแอบอยู่มุมมุมมุมต้นไม้นะคะมุมต้นไม้
มาเบิกเงินเดือนอย่างเดียวอย่างเดียวครับผม เมน
นี่นะคะ ลูกชายเรามาแอบอยู่ คุณพ่อมาแอบอะไรตรงนี้ถ่ายไม่เห็นเลยนี่
งานคนละแบบแมนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะลูกชายเรานะคะแม่แม่มาแอบอยู่ต้นไม้นี่เอง นะ กลัวพี่โอเล่หรือเปล่านี่ฮะ อะละมา Happy Birthday วันเกิดผู้สาวนะนี่ทำไมมาแอบอยู่ตรงนี้นี่ มา Happy Birthday วันเกิดหรือมาแอบกินหญ้าเขานี่นะคะแม่แม่ กินแล้วนะคะ กิน
ได้แบบดาราป่ะครับตา โอ้ครับยืมสวยข้อใส่นะครับผม
หนุ่มสายกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ โอ้โห ของปลอมนะครับ
นี่นะหยุดตกมันแล้วนะคะ ไม่รู้หยุดจริงหรือหยุดหยุดเล่นนะแม่ควานตอบไม่ได้นะนี่ เรามาลุ้นกันนะคะงานวันที่สิบสองนะคะว่าลูกชายเราจะได้ไปไหมคะวันที่สิบสองนะคะแม่แม่ ฮะ ถ่ายคลิปไว้จบยัง
นะครับก็
ช่องช่องอะไรนะช่องพลายคุณเงินใช่ไหม นี่นะคะน้องๆมาด้วยนะคะ
นะครับ คนเนาะนะครับ
นี่นะคะวันเกิดน้องชื่น
นะครับ
น้องชื่นเกิดวันที่แปดนะคะวันที่แปด มิถุนา
ได้ขนาดนะครับ นะครับ มอบแสดงให้นะครับ ให้กับพี่น้อง ขอบคุณนะครับน้องทุกคนนะครับที่ นะครับ ทำบุญวันคล้ายวันเกิดนะครับให้กับน้องช้างนะครับขอบคุณมากอ่ะช้างแสดงครับเรียงแถวได้ครับ
ดูดูลูกชายเรานะคะแม่แม่ นี่นะคะ อาการปกติ หาย เหน็บหญ้าแล้วนะเหน็บหญ้านะคะเหน็บหญ้า
ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี น้ำมนต์นะครับ
ยืนกินรอๆนะครับวันนี้
ทำบุญกับช้างนะครับ ในวันคล้ายวันเกิดนะครับในวันนี้นะครับมอบคะแนนให้กับน้องช้างนะครับ
เดี๋ยวคุณแม่จะไปเลยไลฟ์สดต่อนะคะไลฟ์สดของคุณพ่อต่อนะคะคุยกับแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวคลิปนี้คุณแม่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามช่องพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ